ต้องใช้เวลากระชับครับ พี่หนุ่มเสลภูมิกับป๋ายนกำกับเวที นะครับเอาแจ้งเตือนระหว่างรอการเดินทางรถมันติดติดม็อบเฮียอยู่ พี่ครับน้องครับป้าครับลุงครับ ไอ้ป้ายที่ม็อบต่อต้านม็อบสุเทพ กรุณาเอามาคืนผมหน่อย เงินพี่น้องนี่แหละบริจาคช่วยกันทำไปแล้วทำมาทั้งหมดสองร้อยอัน ตอนนี้เป็นที่น่ายินดีครับได้คืนมาทั้งหมดยี่สิบอัน อีกสี่ร้อยแปดสิบอันอยากเก็บไปเป็นที่ระลึกนะฮะ เราเอามาคืนเอามาคืนผมก่อนผมขอใช้ในงานนี้ก่อนนะครับและขอบพระคุณตบมืออีกครั้งครับกับคุณหนุ่มเสลภูมิครับ
ครับ ผมโหลดเวลาไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย หักไปแล้วอีกสิบห้านาทีคุณอ้วน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ หน้าเวที แล้วก็อยู่ทางบ้าน เหนื่อยอีกแล้วพี่น้อง ว่าจะนอนอยู่บ้านนอนอยู่ที่สถานี ก็เหนื่อยกันอยู่ทุกวันครับ นอนที่สถานีก็มีคนโทรมาบอก วันนั้นก็จะปฏิวัติ วันนี้ก็จะปฏิวัติ เมื่อสักครู่นี้เพิ่งวางสายโทรมาจากหัวหินเลย บอกว่าเจ้านายของผมนี่ครับ ซึ่งเป็นทหารเรือ บังคับลูกน้องให้มาเป็นกาดของกปปสซะแล้ว แทนที่จะรักษาประเทศชาติรักษาอธิปไตย กลับไปส่งเสริม ม็อบกบฏที่ถนนราชดำเนิน ความเป็นเสถียรภาพความเป็นเอกภาพของกองทัพก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ผมพาพี่น้องเสื้อขาวของเรา เดินทางไปที่มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ ผมก็เห็นกองกำลังที่ลาสิบเอ็ดเขากำลังสวนสนามเขากำลัง ซ้อมกันอยู่ พร้อมเพรียงกันดี ที่จริงเนี่ยผมไม่อยากไปแตะไปต้องละครับทหารแต่เขาไม่ทำอะไรเขาก็ดี อยู่ในกรมในกองก็ดี แต่มันมีข่าวเล็ดลอดเหมือนโยนหินถามทางอยู่ตลอดเวลาครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนี่ไปนายังไม่เท่ากับข่าวลือปฏิวัติรัฐประหารเลยพี่น้องครับ มีอยู่ทุกวัน ทำไมไม่ออกมาพูดว่าผมไม่ปฏิวัติถ้าผมปฏิวัติเนี่ยผมยอมตายก็ว่าไปดิ นี่พูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งครับพี่น้องประชาชนไหนจะระวังสุเทพเทือกสุบรรณมันจะมายึดบ้านยึดเมืองมันจะมายึดกระทรวงมันจะมาปิดถนนเดี๋ยวก็จะมาระวังทหารจะออกจากกรมกองอีกครับยิ่งกว่ารูหนูอีกพี่น้องครับ อุดรูทหารไม่ออกมาครับสุเทพเทือกสุบรรณจะปิดถนนอีกแล้ว มันเป็นอะไรประเทศนี้ครับ ทำไมไม่อยู่ในกรอบกติกาทำไมไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ ทำไมไม่รักษาหน้าที่ของตัวเอง พี่น้องประชาชนนี่เสื้อขาวนี่ครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยเขาจะไปใช้สิทธิ์เขาจะไปทำหน้าที่ของเขาเองที่คูหาการเลือกตั้งมึงได้ยินหรือไม่อำนาจเผด็จการ ไอ้เฮียเนี่ย กูว่าจะพูดเพราะๆแล้ว วันนี้ที่ไปเกษตรศาสตร์พี่น้องเห็นภาพตาม สื่อทีวีต่างๆมันบ่งบอกว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหารเขาต้องการให้การเมืองแก้ไขปัญหาด้วยการเลือกตั้ง ไม่รู้เรื่องอีกไอ้เฮีย มันอะไรกันนี่ครับ ไหนบอกพวกมึงว่าจบสูงจบปริญญาพูดง่ายพูดเข้าใจง่าย พูดภาษาอังกฤษก็เข้าใจพูดภาษาไทยก็เข้าใจไอ้ส้นตีน ลูกกูอยู่บ้านยังสอนง่ายกว่าพวกมึงอีก มันอะไรกันนี่ครับ มึงเห็นไหมพี่น้องประชาชนเขาออกมาเขาเริ่มจะออกมาแล้วว่าไม่เห็นด้วยกับสุเทพเทือกสุบรรณที่จะปิดกรุงเทพมหานคร หอศิลป์เขาก็จะไปเกษตรศาสตร์วันนี้เขาก็ไปแล้วครับ จุดเทียน ว่าบ้านเมืองของเรานี่มันมืดบอด มันต้องการที่อำนาจเผด็จการต่างๆมายึดอำนาจ และประเคนอำนาจให้กับคนที่มันทำร้ายประเทศไทยมาตลอด มันเกิดอะไรขึ้นนี่ครับ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ใช้กันอยู่ มีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่พึ่ง มีรัฐบาลรักษาการมีศาลสถิตยุติธรรม ยังไม่ปฏิวัติรัฐประหารเลยครับพวกกบฏที่ราชดำเนินพูดจนประชาชนเคลิ้มแล้วว่าประเทศไทยจะไม่มีการเลือกตั้ง ทำไมล่ะครับตาสีตาสาไปที่คูหาเลือกตั้ง ขีดไม่ดีกาไม่ดีกระดาษขาดจับไปติดคุก แต่พวกมึงนี่ครับเจตนาที่จะขัดขวางการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างชัดเจนพวกมึงเป็นเทวดาหรือยังไง ฟังพี่น้องประชาชนผู้ที่ไม่ค่อยรู้มั่งเดีย หรือว่าจบปริญญาเอกปริญญาโทแล้วล่ะมันเกินไปครับมันรั่ว มันพูดภาษาคนไม่เป็นแล้วครับ มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วครับกูก็จนใจเพราะว่ากูเห่าพูดภาษาหมาไม่เป็น ที่จะคุยกับพวกมึง ถามหน่อยสิครับ ที่สุเทพเทือกสุบรรณอยู่ทุกวันนี้ รออะไร รอให้มีการปฏิวัติรัฐประหารอย่างนั้นเหรือ ถามนี่ครับ วันนี้ข่าวออกมาบอกว่าเขาบีบ บีบใครบีบประยุทธ์จันทร์โอชาจนหน้าเขียวบีบใครจนหน้าเขียวแล้วจะให้ปฏิวัติรัฐประหาร ผมถามหน่อยสิครับ ถ้าเกิดปฏิวัติรัฐประหารประกาศวันนี้ประกาศชั่วโมงนี้ประกาศนาทีนี้คุณจะคุมสถานการณ์บ้านเมืองตลอดรอดพ้นเหลือประยุทธ์จันทร์โอชา อีสานไม่เอาเหนือไม่เอากรุงเทพก็ไม่เอาใต้บางส่วนก็ไม่เอาและประเทศชาติไม่ลุกเป็นไฟหรือประยุทธ์จันทร์โอชา ผมไม่ได้มาว่าให้ท่าน ผมไม่ได้ต่อว่า ผมอยากให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยให้มันอยู่ในกรอบกติกาของระบอบประชาธิปไตย ท่านอยู่อย่างนี้ดีแล้วท่านไม่ทำดีแล้วกราบแทบเท้าได้ครับ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าท่านเอารถถังออกมาเอากำลังออกมายึดอำนาจ ผมถามเถอะครับ นี่ไม่ใช่วาดภาพให้กลัว ประเทศไทยนี่ครับ และทุกวันนี้ มันไม่ได้รบในป่าในเขาครับพี่น้องมันรบในซอกตึก เช่นเดียวกับภาคใต้ ภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้ทำไมเราไม่รู้ว่าเป็นโจรทำไมเราไม่รู้ว่าเป็นคนดีล่ะครับพี่น้องเพราะว่ามันรบกันในหมู่บ้านในซอกตึกในบนตึกครับพี่น้องครับ แต่ก่อนทหารขึ้นเขาไป เห็นประชากรเห็นพี่น้องประชาชนผู้ก่อการร้ายอยู่ในเขานั่นคือไปซุ่มโจมตีไปยิงกันบนเขาครับ เชื่อได้ว่าคนที่อยู่บนเขาหนีจากพื้นราบแล้วเดินทางหนีหลบคดีต่างๆไปอยู่ที่ยอดเขานั่นคือผู้ก่อการร้ายนั่นคือคอมมิวนิสต์ แต่ทุกวันนี้ สามจังหวัดภาคใต้ที่ผมยกตัวอย่างมาคือโจรใส่สูท คือประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับหน่วยงานราชการที่ไปข่มขี่ข่มเหงเขา นั่นแหละครับ ผมจึงยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ฟังว่า มันจะเกิดรบราฆ่าฟันกันเกิดขึ้น ใครเสียเปรียบครับพี่น้องครับกองทัพนั่นแหละจะเสียเปรียบ เพราะอะไร ตาสีตาสายายมียายมา ไม่เห็นดีกับกองทัพที่มา ยึดอำนาจทำรัฐประหาร ก็ใส่สูทผูกเนคไทครับเห็นทหารที่ไหนก็กดตุ้มกดตุ้มกดตุ้มตายหมด นี่ผมพูดให้ฟังนะครับ แต่ท่านเป็นทหาร ท่านไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไอ้คนใส่เสื้อขาวเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่นั่นคือผู้ที่ต่อต้านท่านได้เลย นี่คิดให้ฟังนะ ก่อนที่จะทำอะไรครับ อย่าว่าอย่าอย่าบอกว่าเด็กอย่างผมอย่ามาเตือนเลย ผมก็มีความหวังดีต่อประเทศชาติผมก็มีความหวังดีต่อระบอบประชาธิปไตย กรมกองต่างๆหรือสำนักงานต่างๆท่านอย่าเปิดบูสกายมากพี่น้อง ถ้าเปิดแล้วมันคิดไปตามสุเทพเทือกสุบรรณ คิดว่าสุเทพเทือกสุบรรณนี่เป็นอภิมหาอำนาจครอบคลุมประเทศไทยไปหมดแล้ว มันบอกว่าคนนั้นก็โกงใครคิดก็โกง มันบอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำ จะปฏิรูป เรื่องความยุติธรรม ศาลต่างๆก็จะปฏิรูป ถามสุเทพเทือกสุบรรณและถามพี่น้องประชาชนทั่วประเทศดูสิครับ ที่ตัดสินเมื่อวานนี้ มันพูดมาได้ยังไงล่ะครับ ไปสร้างถนนลูกลังให้มันหมดไปก่อนครับให้มันเป็นลาดยางซะหมดซะก่อนครับก่อนที่จะมีรถไฟไอ้สันดานและบ้านมึงขี่เกวียนไหม บ้านมึงยังจุดตะเกียงกินข้าวกันอีกไหมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แอร์ก็เต็มบ้าน รถก็เต็มบ้าน ถ้ามึงมาบอกพี่น้องประชาชนบอกรัฐบาลอย่าพัฒนาพวกมึงขี่เกวียน แดกข้าวกับน้ำพริกทุกวันทุกวันเนี่ยกูจะไปกราบตีนมึงเลย รัฐบาลไหนเขาก็อยากพัฒนา อยากได้ใจพี่น้องประชาชน แต่มึงห้ามประเทศชาติ ห้ามรัฐบาลที่จะเข้ามาจะเข้ามาพัฒนาประเทศชาติ มันผิดด้วยเลยที่จะให้พี่น้องประชาชนมีกินนะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พวกกูกินข้าวนะไม่ได้แดกขี้อย่างมึง อย่าคิดว่าพี่น้องประชาชนโง่สิ ดูสิครับลีลามันตัดสินครับหลับตาวาดภาพ หลับตาดูสิครับ เวลาอ่านคำร้องอ่านคำวินิจฉัยนะครับไปยิ้มยิ้มยกในใจถึงได้บอกว่า พี่น้องไม่ต้องเสียใจครับไม่ต้องเกินไม่ต้องตกใจยังไม่เกินวันที่สิบห้ายังเป็นปีใหม่อยู่ ถือว่าเรามาเที่ยวงานวัดกันแล้วกัน แต่อย่าให้กาดกูจับได้นะกูจะไม่ให้เหลือแม้แต่ขี้เลย มันอะไรล่ะอยู่ในประเทศไทยนี่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือยังไง แปลกไหมครับพี่น้องครับ ไม่ได้ท้าได้ทายแล้วครับ ตกลงนะครับพี่น้องประชาชนนี่เนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมาย อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ฟังไปฟังมากลัวสุเทพมากกว่ากฎหมายบ้านเมืองซะอีกเดี๋ยวนี้ นายกกอง ระบอบทักษิณก็ไม่ดี ไม่ดีสักอย่างครับพี่น้องครับ อดีตที่ตัวเองทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่โกงร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถือว่าหายกันครับเพราะว่าได้แขวนนกหวีดและไปอยู่ที่ม็อบราชดำเนิน ถ้าอย่างนั้น ผมคิดของผมนะผมไม่ได้คิดว่าจะผมจะไปทำใครนะ ผมก็ฝันของผมบอกว่าอ้าวกูไม่ชอบใจสุเทพเทือกสุบรรณมึงเดินออกมากูยิงมึงโป้งตายกูไปสวมนกหวีดไปอยู่ราชดำเนินหายกัน กูทำได้ไหม ถึงได้บอกว่าอย่าดูถูกประชาชน ประชาชนกรุงเทพมหานครตื่นแล้วสุเทพเทือกสุบรรณมึงไม่ต้องท้าประชาชนประชาชนเริ่มออกมาแล้ววันนี้มึงเห็นหรือยังสุเทพเทือกสุบรรณ กูมาตั้งเวทีนี่กูเห็นอยู่ประมาณไม่เกินร้อย แต่วันนี้เป็นนิมิตหมายดี กูเห็นดวงเดือนแล้ว ดาวเคราะห์น่าจะตกที่ราชดำเนิน แต่ดาวศุกร์น่าจะตกกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ได้ยุ ไม่ได้แย่แต่สนับสนุนให้พี่น้องออกมา พี่น้องกรุงเทพมหานคร ที่ไม่เห็นด้วยกับสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดง ไม่อยากอยู่สีไหน แต่วันนี้ บ้านท่านกรุงเทพมหานครกำลังจะถูกสุเทพเทือกสุบรรณจุดไฟเผาแล้วพี่น้อง ทำไมคนอีสานอย่างผมต้องมาเดือดร้อนด้วย ผมทำมาหากินอยู่กรุงเทพมหานคร สัญจรไปมาด้วยความสะดวกสบาย พี่น้องของผมขับแท็กซี่ไปไหน ก็ไม่ติดขัดไม่มีมหาอำนาจมาปิดถนน พอไปต่อว่าก็มีการต่อย มีการตีมีการทุบรถทำให้บาดเจ็บ ถึงได้ถึงละ ถึงความอดทนความอดกั้นต่างๆของพี่น้องกรุงเทพมหานครแม้แต่ในมหาวิทยาลัยเกษตรแท้ๆ ซึ่งดูชื่อแล้วก็จะไม่เกี่ยวกับการเมืองเท่าไหร่นัก ยังเป็นเดือดเป็นแค้น ว่าถ้าสุเทพเทือกสุบรรณนี่ครับ ออกมาปิดถนน ญาติพี่น้องที่ค้าขาย ลูกหลานที่เราเรียนมันก็จะมีปัญหาเศรษฐกิจต่างๆของชาติก็จะล่มจมถึงได้ออกมาจุดเทียนกันเต็มลานหน้าเสาธงเกษตรศาสตร์วันเกษตรวันนี้ครับ เห็นหรือยังสุเทพ หรือออกจากม็อบไม่ได้อยู่ที่ลาดดำเนินอย่างเดียว มีคนเยอะยงส่งเสริมบอกเอาละไกลแล้วลูกพี่วันนี้ก็ชนะวันหน้าก็ชนะนี่ล่าสุด ผมถึงบอกว่า พี่น้องใจหนักแน่น อย่าฟังข่าวมาก ผมเคยนะมีคนโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ว่า เสลภูมิ ระวังตัวไว้ด้วยนะคืนนี้แหละไม่คนคืนนี้แหละปฏิวัติแน่ๆรัฐประหารแน่ๆ คือผมได้ยินบ่อยๆผมก็กลุ้มใจเหมือนกัน ผมเครียดของผมเหมือนกัน ผมบอกคุณป้า ถ้าปฏิวัติรัฐประหารแล้วได้ยินถึงป้าเมื่อไหร่ครับทหารไม่มีสิทธิ์ได้ออกจากกรมกองแล้วพี่น้องครับ เพราะการทำรัฐประหารนั้น เขาทำเงียบๆโทรศัพท์คุยกันคำสองคำมึงเอาไหม ถ้าเอามาออกมาเท่านั้นแหละครับ ถ้าปล่อยข่าวนะครับคุณลุงอยู่กลางทุ่งก็ได้ยินบอกรัฐประหารคืนนี้กับโทรมาหาเสลภูมิบอกระวังตัวปฏิวัติรัฐประหาร ไม่ได้แล้วครับ ผมถึงบอกว่ามันปล่อยข่าวบ่อยยิ่งกว่าไปนาอีก เช้าก็จะเอาเย็นก็จะเอาแต่ก็ไม่ประมาทนะ เพราะพวกนี้มันชอบสวนกันนะ บอกว่าไม่ปฏิวัติมันเล่นซะแล้ว แต่เราก็ต้องยึดความหนักแน่นในจิตใจของเรา และอย่าไปเคิมตามไอ้เทพหน้าดำไอ้เทพเทือกนั้น ว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง จะไม่มีระบอบประชาธิปไตยอีกแล้วมีแต่ระบอบที่เทือกตั้ง อย่าเคิมตามมันครับ สุเทพเทือกสุบรรณก็เป็นกำนันเก่าแก่ๆเป็นรองนายกแก่ๆเพราะว่าตอนนี้มันหาทางลงให้กับมันเท่านั้นสิบสามนี้พี่น้องครับ lucky number ไม่ดีสำหรับคนต่างประเทศ ให้พี่น้องรวมพลัง ให้พี่น้องมีความหนักแน่น และก้าวไปด้วยกัน เสื้อที่ผมใส่นี้ ยังต้องใส่ต่อไป เพราะว่าประเทศไทย ยังมีระบอบประชาธิปไตย ยังมีวันประกาศการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตามที่สุเทพพูดและพรรคประชาธิปัตย์พูดเลย ฉะนั้นแล้ว ประเทศไทยยังเป็นประเทศไทยอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเทือก เราต้องออกมา เราต้องต่อสู้ร่วมกัน เพื่อความสุขของคนในกรุงและคนต่างจังหวัด แล้วไล่พวกมารประเทศ พวกที่เอาเปรียบประเทศ พวกที่ไม่เคยชนะในการเลือกตั้งเลยอยากได้อำนาจโดยไม่ชอบธรรมโดยการมีคนประเคนให้ครับพี่น้องครับ เริ่มจากวันนี้ กลุ่มสื่อวิทยุเสรีประชาธิปไตย จับไม้จับมือ หลายคนบอกว่ามันไม่ถูกกัน มันเข้าหากันไม่ได้แล้วพวกนี้ครับ เราเห็นแล้วว่าบ้านเมืองของเรามันอยู่ในยามวิกฤต เรื่องอื่นเหยียบมันลงน้ำ ขว้างมันลงคลอง เราจะตั้งหน้าตั้งตา สู้กับกบฏสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อให้ประเทศไทยมันเดินต่อไปได้แล้วพี่น้องอยู่ทางบ้านท่านจะเนื่องอยู่ได้ยังไงครับพี่น้องครับท่านต้องออกมากับพวกเราขอบคุณครับพี่น้องครับ